โอเคครับ สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ Scaling Z ทุย อยู่กับผมเอง
คนละเกม
โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อัดต่อเลยทันทีนะครับ โอเค เมื่อกี้เจอเหล็กเนาะ ขุดเหล็กมาแล้วได้4อันไง เยอะมาก เหล็กอีกแล้ว ฮัลโหลผมค้างหรือเปล่า ฮัลโหล
ไอ้พวกใจดำ ไม่รู้จักรอ เฮ้ยทำไมของผมมันเข้าไม่ได้
เสียใจด้วย
อัดคลิปอยู่จริงหรือเปล่า
ไม่เชื่อก็เดี๋ยวเอาลงให้ดู
เอ้ย ไม่ต้องหรอก LOGIN
โอเคครับได้เหล็กรัวๆได้เหล็กรัวๆ ขอไม่พูดอะไรมากนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ
ซึ่งโจรได้บุกบ้านผม
โอเคครับเดี๋ยวผมบอกความเดิมตอนที่แล้วหน่อยก็ได้ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับจบแล้วครับ
ความเดินตอนที่แล้วโจรบุกบ้านผม
เจอเหล็กอีกแล้วโอ้โห
A
อันเดียวเอามาทำเพื่อ
E Y ผมโอ้ยคุณ
ไม่รับโว้ยไม่รับ
ไม่รับทำไมเธอถึงไม่รับ เดี๋ยวก็เรียกเมียมาตบเลย
ใจเย็น
อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เมื่อ คลิปแรกที่ผมได้ลงกับคุณโบ๊ทนะครับ คือเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าคุณแบ๊กเขามีโบ๊ทเขามีแฟนแล้วนะครับ
ในเกม
แล้วเขาก็มีจริงด้วยนะครับ ผมไม่ได้โม้
ถุย
ในเกมครับมีตั้งผมนี่กลัวกลัว
โอเคแล้วครับตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาจำนวนมหาศาลเรามาดูกันดีกว่า39อัน
จริงๆ หิมะจะตกประเทศเขมรโอ้โห
โอ้โหมาอีกแล้วโอ้โห
ผมขอเดานะพี่เดอะฮักใช่ป่ะ เสียงอย่างนั้น
อะไรงง
พี่เดอะฮักใช่ป่ะ
อะไรพี่เดือหัก
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่เดอะฮัก
ไม่ใช่เสียงกูนี่แหละ
ไม่ใช่เสียงพี่เดอะฮัก
ขึ้นมาหน่อย
นะ
ขึ้นมาหาหน่อยจะให้เพชร
มาแล้ว
เอาไปเลย
นี่ไม่โดน แต่ถ้านะ
เชียว
headshot มันยิงกันไม่ได้นะครับลืมบอกไว้ ให้ 100
เออว่ะยิงกันไม่ได้ลืม
ให้100มันก็ยิงผมไม่โดนครับ
<laughs>
มันเป็นพวกหน้าเงินนะครับ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวอันต่อ โอเคครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญใหม่นะครับนั่นก็คือคุณ โชกุน
บอกชื่อดี
ครับสวัสดีครับ
โชกุนนะครับเขาไม่มี YouTube Channel ฉะนั้นไม่ต้องไปติดตามเขานะครับล้อเล่นนะครับคุณ RedstoneMCGamer TV ไม่มีทีวีนี่หว่า
ไม่มีทีวี
อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับโอเคแล้วก็คุณอาบาสก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
โอ้
คุณโชนี่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ
ผม
ตามมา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  ไปเอาของฟรีไป
เดี๋ยวขออนุญาตรอแป๊บนึงนะครับ เกิดปัญหาทางเทคนิค โอเค
อยู่ไหนล่ะ
ขอเปิด ผมขอเปิดตัวใหม่นะ
แรก
ที่อัดคลิปมันเสีย3 4สวัสดีกันด้วยนะครับและนี่ก็อยู่กับรายการ Abbas TV และนี่อยู่กันอยู่กับแขกรับเชิญที่บังเอิญไปเจอแถวๆหน้าเดอะมอลล์
แรก
ไปกันทุกคนรู้จักกันแล้ว
<laughs> แล้วก็นี่อีกคนนึงแขกรับเชิญ
อ๋อ แฟนไอ้โบนั่นเองเฮ้ยไม่ใช่
แหวก
ถุย
ฮะ
โอเคครับใครที่กำลังอยู่ดูอยู่ทาง abbas TV นะครับคนนี้คือคุณ
ดู
RedstoneMCGamer นะครับ อย่าลืมไปติดตาม
อย่า
YouTube Channel เขาด้วยนะครับ
โอ้ฝืนพูดใช่ไหมครับคุณ
แบ็ค
โอเคเอาของฟรีเสร็จยังไม่ต้องเอาบล็อกพวกนั้นอะไม่ต้องเอา
มันไม่จะ
ไม่เอา อันนี้อะไร
มันไม่จำเป็นมา enchant ของตรงนี้
นี่มากดตรงนี้ตรงนี้สำคัญ
มา enchant ของตรงนี้
นี่กดตรงนี้คลิกขวาที่
โอ้ยเมาลื่นเมาลื่นเกิน
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
อันนี้เกม
สุ่มของ
ได้กล่องปุ๊บวางเราได้อะไรโยนมาให้เรา
ได้อะไร
โอ้ยเจ็บ
ถุยโยนทำไมนี่เงินฟรีประจำวัน
ได้แล้ว
โอเคไป enchant ตรงนี้
โล
เติมฟรีนี่ประจำวันให้คลิกแล้วมันจะมีตังค์เยอะใช่ป่ะครับ
นี่ครับโบ๊ทยืนนิ่งมาก อ๋อ โบ๊ทแหลกหรือเปล่า
ไม่แหลก
ทำไมยืนนิ่งยังเลย
ไม่ได้นิ่งใครแหลกอ๋อเซิร์ฟค้าง
ไปเอง
เซิร์ฟนี้ชอบค้างนะครับ
ก็ไม่มีก็คนนี้ก็ไม่ค้าง
ลืมบอกไปนะครับ นี่ครับ ผมนี่คนนี้นะครับ
ไอ้นี่มีที่ไหน
คนแรกสุดเลยที่เป็นตัว M นำหน้านะครับ
หรือ
FLE ก็อย่างที่บอกไปนะครับเกิดปัญหาทางเทคนิค
โหล
ไม่ต้องเทคนิคหรอกครับ
หวัดดีหวัดดีใครอยู่บ้างไหม
ผมมีอะไร
มี
เป็นชัดตรงไหนเอ่ย
เอ็นชาร์จจะเอาอะไรครับ
เอ็นชานอยู่ไหนเนี่ย
นี่ มานี่เลยครับมานี่ครับ
เดินมั่ว
ไปเลย
อย่าหลงครับอย่าหลง
นี่ไงเจอแล้ว
บอกเลยนะครับใครหลงเซิร์ฟนี้ตามยถากรรมเลยครับ
<laughs>
หาเจอกันโคตรยาก
เดินแบบบ้าบอมาก
ง่ายวะ TPA ไง
อืม
อาโชอาธนูอะ
แป๊บตัว
เฮ้ยดรอปไม่ได้นี่วะ
โอ้ my god โอ้ my god
เดี๋ยวมานะครับแป๊บนึงขอ
enchant เสร็จยังเร็วๆ
ทำปฏิกิริยาทางเคมีก่อน
แมว กลับไปก่อน
เสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
เฮ้ย staff ประกาศรัก
เสร็จแล้ว ค้างกันใช่ไหมไปละ
ไม่ค้าง enchant เสร็จแล้วใช่ป่ะ
มาแล้วสัก200 ปีได้แล้ว
โอเคเดี๋ยว TPA มานะ
TPA ตอนนี้เลย
เดี๋ยวอย่าพึ่งยังไม่ได้ไป เซิร์ฟนี้มี
มีไก่ย่าง
ใจเย็น เซิร์ฟนี้มีแต่งงานมีสัตว์เลี้ยงด้วย
ครับแค่ไม่ใช่แล้ว
เงียบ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 
โอ้
อยากได้สัตว์เลี้ยงเป็นตัวอะไร
เอ็นเดอร์แมน
โอ้โห
Enderman
เลือกสัตว์สูงส่ง
เอาตัวอื่นปะ อาโชอาธนูอะ
เนี่ยครับผมลืมบอกไป
อาธนูอะ
นี่ครับนี่คือบ้านของแฟนคุณโบ๊ทนะครับ
เย้
บ้านเป็ด
เดี๋ยวเรา บ้านเป็ดหรือบ้านลูกเจี๊ยบผมยังงงอยู่เนี่ยครับ
เป็ด
อัน
เป็ดหรือลูกเจี๊ยบ
หรือเปล่า
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนคอมเมนต์มาดูนะครับว่าบ้านเป็ดหรือบ้านลูกเจี๊ยบ
ด้วย โบช่วยด้วย
อะไร
ตกเหว
เหวไหนเนี่ย
ใครสร้างหลุมอะไรไว้ก็ไม่รู้
อ๋อเราสร้างเองไป mining
อันนั้นกับอันนั้น กับดักดักอันนั้นกับดัก
go to mining
ดับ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  แล้วคนเห็นดีกว่า
นี่ครับ
go to mining
บอกว่าจะได้
ลูกตานี่ครับ
อาโชอ่ะ
ลูกเจี๊ยบจะได้เป็น Enderman
โช
วัด
ลองดูเท้ามันสิครับลองดูเท้ามัน
นี่
เนี่ยเห็นป่ะไม่เหมือนเป็ดเลยเป็ดมันจะแพร่
นะ
ลองดูเท้าแล้วสรุปจะให้ลองดูเท้าหรือจะให้ดูรองเท้า
ลองใส่รองเท้าครับ
อ่ะลูกธนู
ผมจะเผาผ่านทุกอย่างที่ อยู่ตรงหน้าครับ นี่ครับหัวของพวกเขา ทั้งหมดอู้เอเมโลโดมาให้หมด
ทำไมเซิร์ฟมันสีสันเยอะจังเลย
อู้เจอของดีครับจุ๊ๆก่อน เอ๊เป็นไงครับผมไม่มีหัวในนี้ครับไม่มีใครฆ่าผมได้
ว่าทำได้อย่างหนึ่ง
ว่า
มันมีสีสันเราซื้อมันมีสีสันจังเลยลายตามาก
<laughs>
คุณโบ๊ทอยู่ไหนผมอยู่บ้านลูกเจี๊ยบครับ
TPA ทำไม
รับได้ เป็นไม่ได้
ใครบอกเรา TPA เดี๋ยวเรา TPA ก็ได้
คุณ Redstone MC Gamer TV เอ้ย TPA
ไม่ได้
โอเคครับคุณช่วยรับ TPA ผมด้วยโอเค
ไม่รับ
เย่
เย่ทำไมคุณไม่รับผมนี่เนี่ย
อร่อย
ให้ตายก็ยิงกันไม่ได้
เย่รถธนูฟรี
เฮ้ยใครฆ่าเราตายเราให้100 บาท
อยู่ใน
ถ้าได้แล้วให้100 บาทเลยอะ
PVP
เฮ้ย ใครจะมาไฟกับเราใน PVP มั่ง
เอาเปล่าโบสเดี๋ยวแกแว่นแตกอะ
มา เฮ้ย เฮ้ย guy
เอ้ยเปิดเอ็กซเรย์
เอ้ย
นี่เจอเพชรแล้ว
ไอ้พวกนี้ใจร้ายไอ้พวกไม่เอาทาน
จริงดิ
เจอเพชรแล้วไปเอาก่อน
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวก็ตามมาดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อนอยู่ไหน